Daily Quote วันนี้เกี่ยวกับ คุณวิชิตปลั่งศรีสกุลนะครับเลขานุการมูลนิธิหนึ่งหนึ่งหนึ่งไทยรักไทยบอกว่าประมาณสัก น่าจะ ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะฮะในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้มีตัวเลขออกมาจากทางคุณอนุทินชาญวีรกุลว่าน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ คนที่ สามารถสร้างสร้างแรงกระเพื่อมได้ ตกลงแล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าอันนี้บอกท่านผู้ชมอีกครั้ง รอดูซีรีส์พิเศษในช่วง ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ผมจะสรุปถึงบทบาทของหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหลังมิถุนายนไปแล้ว ไม่ใช่พฤษภาคมนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกลับมาหนึ่งมิถุนายนนะฮะเพราะวันที่เขายุบพรรคเนี่ย ผมจำได้ดีวันนั้นนะฮะทำรายการอยู่ที่ช่องสาม ถึงตอนนั้นวิ่งไปอัดอีกรายการหนึ่งเที่ยงคืนยุบพรรคเห็นหน้าคุณจาตุรนต์แล้วก็ไม่ค่อย happy นะฮะตอนนั้นดูการถ่ายทอดสด ยุบตอนเที่ยงคืน คืนวันที่ สามสิบพฤษภาคม ถ้าจำไม่ผิดนะฮะตอนนั้นปี ห้าสิบ